ยก ระวังไอ้แซงเนื้อตอนไอ้แซงแม่นะสูง สูง สวย โอเคถอยอ้าว สวัสดีนะครับวันนี้ก็มีแม่ FC นะครับมา เยี่ยมลูกชายเราด้วยนะครับผมมาจากที่ไหนกันครับนี่
ยาค่ะ
โอ้อยุธยาเหรอ
มาจากบางน้อย
อ๋อ ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลค่ะ
ยาก็มีงานมรดกโลก
โอ้งาน
แต่ไม่ไปมานี่
อ๋อยุทธหัตถีมรดกโลกเป็นงานประจำปีเนาะ กี่คืนครับ
9 คืน
เอาไปถ่ายเลยครับฟูจิบริการพี่เขาหน่อยเร็ว เอา ไหนคนไหนดูช่อง นู่นบอกคุณอะไรครับ คุณยุ้ยครับ ชูง่วง action ลูก ดีๆ หรือจะเข้าไปทุกคนก็ได้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้มาเอากล้องมา เอากล้องมาให้ผมแล้ว กล้องผมถ่ายให้ เข้าไหม
เอาไม่ค่ะ
โอเคเนาะไม่เข้าเอาชูงวงแล้วพายงามเปิดแมสได้นะครับ ภาพจะได้สวยๆงามๆเปิดแมส ดีครับพายงามรูปหล่อ ชูงวงดีเร็ว บนดีๆลูก ขี้เกียจจังเลยบน ไปเรื่องจริงๆอ่ะ เอา พายงามนะครับ อากาศดีครับวันนี้เย็นสบาย เอา ให้พี่เขากอดหน่อยลูก
อย่างวันนี้คลิปเยอะเลย
โตไหม
ตัวใหญ่มาก
<laughs> เอา กอดขาเขา เอากอดกอดกอด
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ไหวต่อเลย เอา นี่จับตรงนี้นี่ จุยๆนี่
อ๋อ อ้วน
อ้วนมากตูบหมดแล้ว ดูหนัง
ดูคอ
ดูหนังเอวครับโอ้หนังขาหน้าครับ
อืม
เอ้า
เอา ไม่ได้ง่าไม่ โอ้เสียงอะไร เอา
มาตัก โยกใหญ่เลยโยกโยกโยก
อารมณ์ดีครับเอา
แก้ว
รับรางวัลในแพลงงาม ส่งเสียงขอบคุณด้วยครับสุดหล่อ ครับเร็ว
ฝากให้สุพรรษาด้วย
ไปสู่พรรษานาย
ซื้อขนมให้สุพรรษาเด้อสุพรรษาคิดถึงพ่อแล้ว
ให้พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ด้วยเอา
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เอาไปให้ป้าป้าด้วยเร็วเอา ขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขความเจริญครับ สมปรารถนาครับ โหนงาไหม โหนงาไหม
เจอยังงา
อ่ะ เจ๊ให้พี่เขาโหนงาเลยเจ๊
พี่เจองายังเจองายัง
ไม่เจอเลยครับ
เจอเลย
ผม เข้าไปข้างในครับ
จริงเหรอ
เอาจริง เข้าไปกับควานน้อยเลยครับ เฮ้า ยก ระวังไอ้แซงด้วยตอนไอ้แซงแม่เนี่ยสูง สูง สวย โอเคก้อย ที่นี่วัดเชิงเขานะครับยินดีต้อนรับแฟนคลับ FC ครับผม ที่ จะมาเที่ยวกันนะครับมาชมช้างครับ เอาด้วยแหละครับ เอาโหนงานหน่อยเร็ว โหนเข้าไปกับน้องเลยครับเปิดแมทด้วยอ่ะ ยกขึ้นสุดล้อ สูงดีๆ สูง ทับไอ้เรื่องงานทับไอ้ทับไอ้สูง ก้อย วางก้อยเบาๆ ลง TikTok ละสิ ดีมากเลยลงเลยครับ วัดเชิงเขานะครับบรรยากาศสวยมากครับตอนเย็นครับ มีไฟ จับเลยครับพี่
ไปไหนคะ
พลายงามจะโยกอะไรมากลูกนะ
ยังไม่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ โอ้ สาธุสาธุเด้อเนี่ยแต่ก่อนพระครูคำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอทองพระครูมอรวงกับครูเตียงมอตำมอเตียง มามักมาจาตุลสักคุณะกุจะใจเด้อเนี่ยสมสาก่อนสาเจ้าเด้อบารมีพลายงามช้างทางแก้วช้างทางเกิดเด้อเนี่ยสมสาเด้อ ปลอดภัยเด้อในมอวัตถุมงคลเป็นพระพุทธในตาพญาครุฑสาร ขอเกี่ยวทรัพย์แดนที่รอดเด้อเจ้าพายงามเอ้ยในช้างทางช้างทางแก้วช้างมงคล มาตามเด้อในเด้อสมสารเด้อมอบวัตถุมงคลเด้ออัญเชิญ มาคุมกับลูกศิษย์มาสาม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 าส่งมาเมียวมาเตยมาเจิมมาเจียงเจียงจักรตัวดาวตัวเด้อ ตามกับรองในอัญเชิญในอยู่ประดิษฐานปลุกเสกวัตถุมงคล ประสิทธิ์ประสาทเด้อเนี่ยสาธุเด้อ เอาลูกชายเอ้ยปล่อยไป หลัง เอ๊ะหลังไว้ เดี๋ยวกินในถุงเด้อ ทำได้ เก็บ รูด เก็บ ไป ไม่วางเนาะ เก็บลูกชายเร็วเก็บ ที่หน่อย รูด เก็บด้วยครับ เลี้ยง ไงเด้อเขาเอ้ยในคนสูง จิกนาจากโนโมมาเจ็ดระบะระเบอร์สามโลกนะครับผม ให้โชคดีมีโชคดีมีชัยเด้อเอ้า ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาไม่ขาดสายคิวไหลเงินเด้อ เอาดิ อ้าว โชคดีเป็นโชคดีมีชัยอ้าว ครับ วันนี้ก็ PFC ก็มาถ่ายภาพกับพลายงามสุดหล่อนะครับ วันนี้ก็ได้บูชาวัตถุมงคลไปติดตัวด้วยนะครับพลายงามก็ให้โชคให้ชัยเรื่องรูปหล่อเด้อ ช้างมงคล วันนี้ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะครับ ก็ เจอครั้งแรกใช่ไหมครับนี่
ใช่
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
อ่ะเอาครับเอาแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้ทาง PFC เขาไปเที่ยวกราบไหว้สักการะ พระธาตุก่อนนะครับผม วันนี้เราจะมาปิดคลิปด้วยกันเนาะใน ค่ำคืนนี้นะครับ รายงานบนสูงทุกวง บน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับใน subscribe ครับผม Family สีไทยครับขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ let's go.